ขณะนี้ผมอยู่ที่เกาะลาปวนนะครับ ประเทศ Malaysia นั่งเรือมาจาก โกตากีนาบาลูนะครับ มาลงที่นี่ก่อนนะครับ แล้วจะต่อไปนี่คือเรือที่มา ลำนี้ครับ แล้วก็จะต่อไปประเทศ บรูไนนะครับ ทางเรือ เรือนี้ไม่ได้วิ่งจากเกาะไปเกาะนะครับ แต่เป็นการวิ่ง เลียบชายฝั่ง เกาะลาปวนนะครับ คิดภาพไม่ออกให้นึกถึงเกาะ ลังกาวีอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็น สถานที่ปลอดภาษีนะครับ ก็ดึงดูดนักลงทุนนะครับ เข้ามาที่เกาะเราจึงเห็น อาคารบ้านเรือนใหญ่ๆ ธุรกิจใหญ่ๆ ก็มาทำที่นี่คล้ายๆกับเคแมนนะครับ แต่นี้ยังอยู่ในประเทศ Malaysia นะครับ เกาะลาปวน อยู่ในเขตของรัฐ โกตากีนาบาลูครับ